สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับโบนัสอีกแล้วนะคะ แล้วก็สวัสดี น้องๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะโบนัสก็จะมารีวิวสกุชี่นะคะ สองชิ้นที่เข้ามาเพิ่มนะคะ คือทำเพิ่มนะ แต่ว่า ใครที่สั่งโบนัสทำสกุชี่เค้กไอบูเป็นน้อง น้องน้องป สี่เปล่า ตอนนี้เราอยู่ป ห้าเนาะน้องป สี่ขึ้นโอเค น้องป สี่นะคะ น้องป สี่ขึ้นป ห้านั่นแหละ นะคะ สั่งเราทำสกุชี่เค้กไอบูมนะ เดี๋ยวพี่ทำให้นะคะ ก็นัดรับวัน เปิดเทอมเนาะ เปิดเทอมนะคะ โอเค ก็อยู่โรงเรียนเดียวกันกับเราด้วยนะ โอเค ก็มารีวิวกันเลย อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ คือเราแช่พู่กันเอาไว้ โอเคค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น ขนมปัง แยมสตรอเบอรี่เนี่ยโฟกัสไหม เห็นไหมเอ่ย ไม่โฟกัสอะ slow นะคะ ไม่ใช่ slow เพราะถุงนะ คือ อันก็จะมีรอยขนมปังไหม้ รอยขนมปังไหม้ด้วยนะคะ ก็มีหน้านะ หน้านี้แล้วก็มีโบด้วย เอ่อบีบไม่ค่อยได้นะคะ คือลมมันอยู่ในถุงอะลมมันอัดนะคะ แต่ slow นะ นี่นะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปเป็น mini English bread นะคะ นี่นะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าปังเปีย อุ้ย เห็นไหม โอเค ไม่เห็นไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราอัพลง ไอ จี ให้นะคะ นี่นะด้านหลังก็จะเป็นรอยขนมปังไหม้นะคะนี่ อันนี้สโลว์นิดหน่อยนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ทำยากตรงเปียนะ ต่างกันนิดนึง โอเคนะคะสกุชี่มาเพิ่มเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมารีวิวสกุชี่มาเพิ่มหรือสกุชี่อะไรก็ สอบถาม เอ้ย ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากสั่งให้เราทำสกุชี่อะไร นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะ เดี๋ยวเราทำให้นะคะ ก็สามารถสอบถามใน ไลน์ Facebook ได้นะคะ ก็ โอเคนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย